สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงชยดา สุวศรี ป หกทับหนึ่ง เลขที่ห้า วันนี้จะมาพูดเรื่องความเชื่อศรัทธาค่ะ ฝรั่งคนหนึ่งถามหลวงพ่อชาสุภัทโทว่าชาติหน้ามีจริงไหม ถ้ามีจริงช่วยหลวงพ่อช่วยพาไปดูหน่อย หลวงพ่อชาตอบแบบถามว่าแล้วพรุ่งนี้มีจริงไหม ถ้ามีจริงช่วยพาอาตมาไปดูหน่อย ความเชื่อศรัทธา หนึ่ง กรรมศรัทธา เชื่อกฎแห่งกรรม สอง วิบากศรัทธา เชื่อผลของกรรม สาม กัมมัสสกตาศรัทธา เชื่อความที่สัตว์มีกรรมเป็นของตน สี่ ตถาคตโพธิศรัทธา เชื่อความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า